สวัสดีค่ะเซลโบโบ ISUZU นะคะ วันนี้นะคะอยู่กับพี่ธีรศักดิ์นะคะ แล้วก็อยู่กับคุณพ่อของพี่สิทธิศักดิ์นะคะ วันนี้ค่ะก็คือเราจะมาฟังความคิดเห็นของลูกค้าในการเดินทางมาออกรถที่นี่นะคะเนี่ยรถคันนี้ค่ะเป็นชื่อพี่สิทธิศักดิ์แต่ว่าวันนี้นะคะ เราจะให้คุณพ่อเป็นคนกล่าวแทนนะคะ เพราะว่าพี่สิทธิศักดิ์อาจจะมีอาการเขินนะคะ เดี๋ยวเรามาถามความคิดเห็นของคุณพ่อนิดนึงค่ะ คุณพ่อเดินทางมาจากที่ไหนคะ
จากจังหวัดปราจีนครับ
จากจังหวัดปราจีนนะคะ
ครับ
แล้วก็เพราะอะไรคุณพ่อถึงเดินเนี่ยวันนี้คือทีแรกเนี่ยเราบอกว่าเราเนี่ยจะไปส่ง แต่คุณพ่อบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวมารับเองเพราะอะไรคุณพ่อแรกๆมีความกังวลใจอะไร
ไม่มีความกังวลแบบว่าไม่ค่อยเชื่อถือเท่าไหร่ครับ
ไม่ค่อยเชื่อถือเพราะว่าคุณพ่อแบบไม่เคยเจอรถ
เพราะว่า ครับไม่เคยสั่งซื้อรถแบบนี้ครับ
ไม่เคยสั่งรถทางออนไลน์นะคะ
ไม่เคยสั่งรถทางออนไลน์
เริ่มแรกก็คือการจองเนี่ยจองแบบไหนคุณพ่อ
จองทางเฟซบุ๊ก
จองทาง Facebook นะคะ จองทางออนไลน์เหมือนกันคุณพ่อก็เลยกังวล
ออนไลน์ครับ
คิดว่าเฮ้ย
เออ
เซลล์มีตัวตนหรือเปล่ารถเราจะได้จริงหรือเปล่า ถ้าเราโอนเงินมาให้หรืออะไรอย่างนี้ แล้ววันนี้เป็นยังไงคะคุณพ่อ
ก็มาถึงที่นะครับครับโอเคครับ
มาถึงที่ได้รถจริง ๆ
ได้รถจริงๆครับ
เซลล์มีตัวตนจริงๆแล้วเซลล์บริการเป็นไงคุณพ่อ
มีตัวตนจริงๆครับ เซลล์ก็บริการดีมากครับน่ารักด้วยครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะโบพี่ศิศักดิ์และคุณพ่อลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ